เดี๋ยวเราไปคิดกันอีกทีหนึ่งว่า ตอนดึกเราจะสรุปงานกันหรือเปล่าหรือว่าจะ ไม่เราจะดูว่าทุกคนไหวหรือเปล่านะครับ ถ้าไหวเนี่ยก็เราจะเรียกประชุมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อาจจะมาพูดคุย
ถ้าไหว
สรุปงานสรุปประเด็นปัญหาอะไรต่ออะไรกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ไหวก็แล้วไปนอน
วัน ที่สองค่ะวันที่สองรับประทานอาหารเช้าเร็วนิดนึงนี่คือเราเลียนแบบวิธีการทำสารคดีในชีวิตจริงเลย
ครับ
เอากันตั้งแต่6 โมงเช้าค่ะรับประทานอาหาร
ครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับเพราะว่ารถไฟเที่ยวแรกที่จะมาผ่านตรง สะพาน ตรงโค้งที่สวยงามเนี่ยเที่ยวแรกเขาจะออกตั้งแต่ตี 5ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็
อืมแม่ค้าตีห้า
ถ้าใครอยากจะไปถ่ายรูปรถไฟ ผ่านเส้นทางสวยๆนะครับโค้งไปโค้งมาตรงเขาเรียกถ้ำกระแต
ค่ะ
นะครับ ก็ไปกับเรานะครับตื่นแต่เช้ามืดเลยออกก่อนสว่างเลยนะฮะ
ก่อนสว่าง
ก็ ไปถ่ายรูปรถไฟที่วิ่งมาตอนเช้ามืดนะฮะขบวนแรกเลย
ถ้าช่างภาพคนไหนสนใจนี่ก็คือไปรถตู้กับเรา แต่ว่าแนะนำนิดนึง เอาบอกนิดนึงก็คือว่าจะไม่ได้รับประทานอาหารเช้าที่โรงแรมก็คือว่าตามมีตามเกิด
นะครับ
ค่ะ
เราจะไปตามมีตามเกิดกันที่ คณะที่เขาจะตามไปนะครับเขาจะกินอาหารได้อย่างดีกินอาหารโรงแรมนะฮะ ส่วนช่างภาพที่ไปถ่ายรูปแล้วก็หมูปิ้ง อะไรที่ย่านชุมชนปากแพรกรอนะครับ
ค่ะ